ตอนตอนนี้แบบ แบบกูสั่นอะ
อาการคนติดโควิด
สั่นเหี้ยเลย
ไม่แบบแบบข้างในกูสั่นอะแบบ
ข้างในกูสั่น
มึงลองนั่งนิ่งๆไหมเฮีย
หัวใจกู
กูเห็นมึงยังไม่นิ่งสักครั้งเลยอะ
หัวใจหัวใจกูสั่น
ตั้งแต่มึงตรวจเสร็จมึงยังไม่นิ่งเลยอะ
กูร้อน
มึงก็นั่ง
กูรู้
มึงก็นั่งดิเฮีย
กูรู้มึงร้อนมึงพูดมาสักพักแล้ว
มึงก็นั่งเฉยๆดิ มึงลองนั่งนิ่งๆไหม
มึงเป็นไร
ถ่ายอยู่ได้ไหม
ท่าเหี้ยเลยเนี่ย
หยุดดิ
เล่นละครไหนสัตว์
เป็นไรอะ
ผมผ่านมาผ่านการปัญหาขำปวดหัวได้เฮีย
มึงเป็นอะไรอ่ะ
พี่มาจริงไหมเนี่ย
หัวแล้วเสร็จเหนื่อย
แล้วกูจะนอนแนววะ
หลับตา
หลับตามัน
กูนอนพื้นหน่อย
มันพี่ทำเหี้ยอะไร
เตียงมีทั้งสองเตียงถึงนอนพื้น
เดี๋ยวมึงอ่ะเดี๋ยวพวกมึงอาจจะติดกูไม่รู้ตัว
เหนื่อยตา
มึงบ้าไปแล้วอ่ะมามึงบ้าไปแล้ว
ไอ้เหี้ยในทวิตเตอร์เพื่อน
ก็มึงเชื่อทวิตเตอร์ไงไอ้เหี้ยมึงมีเหี้ย
ทวิตเตอร์ไม่น่าเชื่อถือที่ไหนอ่ะไอ้เหี้ย
แม่งมีอะไรให้เชื่อแย่มึงเลือกเชื่อทวิตเตอร์ไอ้สัตว์
ในทวิตเตอร์แม่งจางกว่ากูอีกในทวิตเตอร์แม่งจางกว่ากูอีกเพื่อน
จ้างกว่าเหี้ยกูไม่เห็นของมึงด้วยซ้ำไอ้สัตว์
ของมึงกูไม่เห็นด้วยซ้ำรอบแรกอะคือมึงต้องดูดีๆอ่ะอย่างนี้ถ้าเกิดคนแก่แม่งสายตาไม่ดีก็คือแม่งไม่แม่งไม่เป็นอย่างเงี้ย
ไม่วันติดอะเหี้ย
เออ
กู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 ดูแบบกูต้องให้มันสะท้อนแสงอะมันถึงจะขึ้น
มีหมอต้น มันไม่ต้องเดี๋ยวยีประตูเหรอ
ประตูนี้ออกประตูนี้ อันนั้นห้องน้ำไอ้สัสเชนีเชนีเชนี
อ่ะนี่นี่มาหายไปเลยเนี่ยอันนี้คือการแข่งขันรถเหรอ
อ๋อมันไปแทงในรถเหรอ
เออ
ต้องรอไหมอ่ะมึงไม่รอ
ขอดูหน่อย
พี่ไปเลย
แข่งเสร็จแล้วไปเลยเหรอแล้วก็ปล่อยให้พวกกูงงอย่างเงี้ยนะ
ก็ ก็กูเหรอวะ อะไร
กูมึงเหรอกูบอกมึงกี่รอบแล้วมึงเหรอ
ทำไมตรงนี้ มันไอ้เหี้ยแต่ครั้งแรกไอ้เหี้ย
ครั้งแรกไม่ติดด้วยซ้ำอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันช็อก
นี่มึงทำอะไรทางคอหรือทางจมูก
ไม่รู้
เอ้ย
รอดิ
มึงไม่ไกลเขาว่าติดด้วยซ้ำไอ้เหี้ย
ครั้งแรกยังอยู่ปะ
ไม่มีเลย ไม่เห็นเลยมึงมึงอะไรอ่ะ
เนี่ยไปไปด้านอื่นไปเลยกูเสียไปเลย
คือถ้าคนนี้คือขี้มึงว่าจับกูไปแล้ว เชื่อกูว่ากูไอดีเครุ่นนี้ดีว่ะ ออกเลย ไม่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 เข้ามากินน้ำหรือเหี้ยอะไรทั้งนั้น
มึงบ้าไปแล้วอ่ะหนูไอฟิวไม่ต้องปิดไฟข้างนอก